สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาสาธิตการกดงานนะครับจากการตั้งค่าของคลิปที่แล้วนะครับคือการตั้งค่า นักพัฒนานะฮะแล้วก็หน้าจอ330นะฮะ แล้วก็ไปปิด ในระบบของนักพัฒนานะฮะ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธี การกดงานนะฮะที่บอกว่ากดจุดเดียวได้งานเป็นแบบไหนนะฮะ บางคนนะครับผมย่อจอเท่านี้นะฮะผมเห็นบางคลิปนะฮะคืออันนี้มันกดงานได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่เห็นเลยว่า ขึ้นเขตไหนแขวงไหนราคาเท่าไหร่นะฮะถ้าเจองานบินงานไกลก็ไปเลยนะครับถ้าอย่างเงี้ยนะฮะผมเห็นบางคนเขากดให้ดูก็คือกดอย่างงี้ ผมว่ามันน่าจะไอ้นี่ไปหน่อย มันมองไม่เห็นนะฮะแต่ของเรารับแบบ ในเขตนะวิ่งง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำว่ากดเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ เนี่ย ผมจะลองกดงานให้ดูนะครับผม ไม่มา เงียบเบยเนี่ยครับซอยตรงนี้ตรงเดียวเลยเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวถ้าพี่ท่านไหนสงสัยนะครับว่าตั้งค่ายังไงนะฮะ ก็ กลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับของผมนะฮะตั้งค่านักพัฒนา เนี่ยครับกดนี้ครับ ได้แล้วฮะ ซอยจุดเดียวเลยครับ เป็นไงฮะซอยจุดเดียวเลยนะครับง่ายไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อนะฮะ ก็ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ